SDG Move Podcast Moving Towards Sustainable Future episode นี้ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเพื่อการพัฒนานโยบายสุขภาพระหว่างประเทศ ไอ เอช พี พี สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับสู่ SDG Move Podcast อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ เมื่อ อี พี ที่แล้วเราได้ทำความรู้จักกับ SDGs ในเบื้องต้นไปแล้วนะ หวังว่าทุกคนก็คงจะพอเห็นภาพนะครับว่า เอส ดี จี สิบเจ็ด เป้านั้นมันครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างนะครับ ในวันนี้ครับเราจะลองมาชวนทุกคนใช้ SDGs เป็นเครื่องมือในการเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆรอบๆตัวบ้างนะครับ คือเวลาคนพูดถึง SDGs ก็อาจจะนึกถึงว่ามันเป็นสิ่งที่องค์การสหประชาชาติ เอ่อ เรียกว่าริเริ่มขึ้นแล้วก็ประเทศต่างๆไปให้การรับรอง ดังนั้นมันต้องเป็นเรื่องของภาครัฐแน่ๆเลย มันคงไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเราทุกคนเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอส ดี จี สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบทีเดียวนะครับ แล้วก็ในรูปแบบหนึ่งวันนี้ที่เราจะลองชวนกันทำก็คือ เราสามารถใช้มันเป็นกรอบในการทำความเข้าใจสถานการณ์ทางสังคม ที่เราพบเจอในแต่ละวัน เจอในข่าว เจอในโซเชียลมีเดียได้ และมันอาจจะช่วยทำให้เรามองเห็นถึงผลผลิตผลลัพธ์ผลกระทบนะครับที่เกิดขึ้น จากสถานการณ์นั้นๆได้ชัดเจนและลึกซึ้งมากขึ้นด้วยนะครับ คำว่ากรอบเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าในที่นี้มันคือคำว่า framework นะคำว่า framework แปลว่าอะไรนะคำว่ากรอบหรือ framework ในที่นี้เนี่ย มันก็ตรงตัวครับมันเป็นกรอบเวลามีกรอบคือมันมีเส้น ล้อมรอบพื้นที่พื้นที่หนึ่งไว้ถูกไหมนะครับ สมมุติว่าสิ่งที่อยู่ในพื้นที่นั้นก็คือสถานการณ์ที่เราต้องการ พิจารณานะครับเวลามันมีกรอบหรือ framework ล้อมอยู่รอบๆเนี่ยมันแปลว่า มันช่วยเราในการกรองครับว่า ในการที่จะเข้าใจสถานการณ์นี้นะมันมีตัวแปรอะไรบ้างที่เราต้องพิจารณา มีตัวแปรอะไรบ้างที่เราไม่ควรจะต้องพิจารณา มันก็จะทำให้เราสามารถเข้าใจสถานการณ์ทางสังคมที่ซับซ้อน ในแบบที่ง่ายขึ้นได้ในแบบที่เป็นระบบมากขึ้นได้นะครับ ทีนี้ เพื่อให้มันง่ายกว่านั้นอีกนะครับเราก็จะลองขอลองนำเสนอวิธีการเป็นลำดับขั้นไปว่ามันเอ๊ะมันใช้ยังไงไอ้เครื่องมือนี้ อันที่หนึ่งเลยนะครับเราคงจะต้องลองเลือกประเด็นรอบตัวที่สนใจมาสักหนึ่งประเด็นนะครับ จากนั้นลองถามดูว่า ถ้าเกิดประเด็นนั้นมันเกิดขึ้นมา มันจะเกิดอะไรขึ้นตามมา ลองถามอย่างนี้สักสามครั้งนะครับเราน่าจะได้เห็นภาพว่า สิ่งที่เรากำลังพิจารณามันจะนำมาซึ่ง ผลลัพธ์และผลกระทบอะไรอีกบ้างนะครับเวลาเราถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นตามมาครั้งที่หนึ่งเนี่ยเราอาจจะได้ภาพของ output นะหรือผลผลิตก็คือสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งนั้นนะครับ เมื่อถามครั้งที่สองเอ๊ะเมื่อรูปธรรมนั้นเกิดขึ้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอีกล่ะ ก็คือเราอาจจะได้เห็นว่ารูปธรรมนั้นมันจะนำไปซึ่ง การบรรลุเป้าหมายอะไรนะครับ สมมุติเราถามครั้งที่สามจะเกิดอะไรขึ้นต่อล่ะหลังจากที่เป้าหมายนั้นบรรลุแล้ว อันเนี้ยเราก็จะได้เห็นว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นตามมาหลังจากเป้าหมายนั้นบรรลุแล้ว มันคืออะไร นะครับ ในครั้งนี้เราก็พยายามจะมองทั้งด้านบวกและด้านลบเนาะเพื่อให้เห็นภาพว่า สิ่งที่เรา สนใจพิจารณามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอะไรซึ่งเมื่อเราเห็นทั้งสองด้านเราก็จะสามารถมองเรื่องเรื่องนั้นๆอย่างเป็นกลางได้มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจผลบวกและผลกระทบ ทางลบนะครับได้ชัดเจนยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ครับเราจะลองเลือกประเด็นสักประเด็นหนึ่งมาเป็นตัวอย่างนะครับซึ่ง ประเด็นที่เลือกมาในวันนี้ก็คือนโยบายทวงคืนผืนป่านะครับ นโยบายทวงคืนผืนป่านี่เป็นนโยบายสิ่งแวดล้อมสำคัญอันหนึ่งของรัฐบาลคสช.นะครับ แล้วก็ เนื้อหาสำคัญของนโยบายก็คือเขาต้องการที่จะเพิ่มพื้นที่ป่านะครับจากเดิมที่อยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ ขยับขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดของประเทศนะครับซึ่ง ถ้าเรามองจากมิติของนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม ก็นับว่าเป็นนโยบายที่ดีนะมันน่าจะนำมาซึ่งความยั่งยืนหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ เราก็คิดว่าเออถ้ามันมีป่าทุกอย่างมันก็น่าจะดีขึ้นเนาะ แต่ถ้าเรามองผ่านกรอบ เอส ดี จี เราจะเห็นอะไรบ้างนะเรามาลองดูกันครับ โอเคอ่ะเราเลือกแล้วเนาะว่าเราสนใจประเด็นนโยบายทวงคืนผืนป่านะครับลองมา คิดกันง่ายๆครับว่าถ้านโยบายทวงคืนผืนป่า มันสำเร็จขึ้นมา แล้วไงต่อมันจะเกิดอะไรขึ้นตามมา สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาถ้าเกิดมันสำเร็จก็คือเราก็จะมีพื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นอันนี้คือรูปธรรมถูกไหมพื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นนะครับ พื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับ เอส ดี จี สิบห้า แน่นอนถูกไหม ทีนี้พอพื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อไป พื้นที่ป่าก็จะนำมาซึ่งการมีอยู่ของสัตว์ป่านะครับระบบนิเวศความหลากหลายทางชีวภาพนะแล้วก็อาจจะรวมไปถึงบริการด้านระบบนิเวศอีกหลายๆอย่างนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้เนี่ยก็คือเป็นผลลัพธ์ของการทวงคืนผืนป่าถูกไหมนะครับเมื่อพื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นแล้วมันควรจะต้องนำไปสู่การ ที่ป่าสมบูรณ์ขึ้นนะมีระบบนิเวศมีความหลากหลายทางชีวภาพนะ ซึ่งส่วนนี้ก็ยังอยู่ใน เอส ดี จี สิบห้า อยู่เช่นเดิมนะครับ แต่ว่า แล้วไงต่อ ถ้าเกิดป่ามันสมบูรณ์ขึ้นมีระบบนิเวศที่ดีขึ้นมีความหลากหลายทางชีวภาพแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นนะครับตรงนี้เป็นผลกระทบและเป็น Impact แล้วนะครับ ถ้ามีป่าเพิ่มขึ้นมันก็ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้เพิ่มขึ้น ก็มีส่วนในการส่งเสริมนโยบายนะหรือการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนลำดับที่ สิบสาม เรื่องของการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Climate Action นอกจากนี้จากที่เราเรียนกันสมัยมัธยม สมัยประถมนะครับ เวลามีป่าปั๊บมันก็มีพื้นที่ซับน้ำก็กลายเป็นแหล่งต้นน้ำใช่ไหมครับ อันนี้ก็ไปเชื่อมโยงส่งผลกระทบที่ดีต่อ SDG หก แน่นอนเลยนะเรื่องของน้ำและสุขาภิบาล นอกจากนี้ความหลากหลายทางชีวภาพที่อยู่ในป่าครับ ถ้าเรารู้จักใช้ประโยชน์ มันก็อาจจะสามารถเอามาใช้ในการพัฒนาผลิตภาพทางการเกษตร แล้วก็เพิ่มความมั่นคงทางอาหาร แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรได้ด้วย ซึ่งอันนี้ก็คือตรงกับ SDG สอง นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของผลกระทบทางบวกเนาะที่เกิดขึ้น ถ้าเราถามต่อมันก็จะมีผลกระทบต่อเนื่องไปเป็นทอดๆนะครับ ซึ่ง ซึ่งก็จริงๆแล้วคิดว่าจบแค่สาม step นี้นี่ก็น่าจะพอ มันก็จะตรงกับการได้มาซึ่ง output outcome impact นะผลผลิตผลลัพธ์ผลกระทบพอดีนะครับ ทีนี้มันมีแต่ผลดีอย่างนั้นหรือนะครับคำถามก็คือเราก็อาจจะต้องลองตั้งคำถามดูว่าเอ๊ะมันมีโอกาสเกิดผลเสียได้ไหมนะครับ ผลเสียที่เป็นไปได้นะครับ ก็ลองคิดดูว่าสมมุติเราเพิ่มพื้นที่จาก สามสิบเอ็ดจุดห้า เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดของประเทศเนาะนั่นแปลว่าพื้นที่ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะต้องถูกแปลงกลายมาเป็นป่าคำถามคือไอ้พื้นที่นั้นมันมีใครอยู่ตรงนั้นก่อนหรือเปล่าถูกไหมสมมติถ้าเกิดมีใครอยู่บนพื้นที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นั้น นั่นแปลว่ามันจะทำให้ชาวบ้านที่เคยอยู่ในบริเวณนั้นสูญเสียพื้นที่ทำกินแน่นอน แล้วก็สูญเสียที่อยู่อาศัยถูกไหมครับ พื้นที่ทำกินการเข้าถึงทรัพยากรทางเศรษฐกิจ อันนี้อยู่ในโกที่หนึ่ง SDG หนึ่ง แล้วก็การสูญเสียที่อยู่อาศัยนะครับ ก็ตรงกับ SDG สิบเอ็ด นะที่มีการพูดถึงเรื่องที่อยู่อาศัยด้วยนะครับ แล้วก็พื้นที่ทำกินก็เป็นพื้นที่เกษตรเนาะก็อาจจะส่งผลต่อรายได้ของเกษตรกร แล้วยังไงต่อล่ะ คือการที่มันมีผลลัพธ์แบบนั้น มันก็ส่งผลกระทบต่อเนื่องไปใช่ไหมครับ การที่คนกลุ่มหนึ่งต้องเสียรายได้ในขณะที่คนกลุ่มอื่นไม่เสีย เผลอๆมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มขึ้น ความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านกับรัฐนะครับ ก็ทำให้สันติภาพลดลงเนาะนะครับ อาจจะเกิดความรุนแรงได้ในข่าวต่างๆที่ผ่านมาก็การทวงคืนผืนป่าก็อาจจะเกิดความรุนแรงขึ้นได้ ก็ไปกระทบ SDG สิบหก นะครับ แล้วก็เมื่อการทำงานตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน แต่ว่ากลับส่งผลเสียต่อชาวบ้านและคนด้อยโอกาส ภาคประชาสังคมก็อาจจะขาดความเชื่อถือนะครับ หรือขาดความเชื่อใจในภาครัฐ ซึ่งทำให้การขับเคลื่อน SDG สิบเจ็ด ในเรื่อง Partnership for the Goals นะการที่ทุกคนร่วมมือกันพัฒนาเนี่ย มันมีอุปสรรคขัดขวางมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับที่เราเอา เอส ดี จี มาเป็นกรอบในการพิจารณาประเด็นที่เราสนใจ เช่นประเด็นเรื่องของนโยบายทวงคืนผืนป่าเนาะ ซึ่งแน่นอนในที่เราวิเคราะห์ตะกี้มันเป็นเหมือน thought experiment นะมันเป็น มันเป็นความคิดที่เรา ใช้กรอบนี้ในการมอง แล้วมันก็กลายเป็นเหมือนสมมติฐานนะครับ ว่าเออมันอาจจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นได้นะ สิ่งที่เราสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเราต้องไปเราเราต้องไปทำการสืบค้นดูครับว่าเออนโยบายนี้มันส่งผลอย่างนั้นจริงไหมนะครับบางทีภาครัฐเองก็อาจจะเห็นปัญหานี้แล้วก็หาวิธีการอุดรอยรั่วนี้ไว้แล้วก็ได้นะครับหรือมันอาจจะมีเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่าที่เราเข้าใจก็เป็นได้นะ ดังนั้นเนี่ย เวลาที่เราเอา เอส ดี จี มาใช้เป็นกรอบลักษณะนี้ครับมันก็อาจจะเป็นการฝึกให้เราเชื่อมโยงเป็นคนช่างสังเกตแล้วก็มองประเด็นอะไรได้ลึกซึ้งมากขึ้นก็เป็นได้นะครับ นอกจากนี้ครับ เอส ดี จี มี สิบเจ็ด เป้าหมาย หนึ่งร้อยหกสิบเก้า target มันแทบจะครบทุกประเด็นในโลกและจักรวาลนี้แล้วละมั้งนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเราหมั่นศึกษา เอส ดี จี ให้ลึกลงไปนะครับให้เห็นว่ามันครอบคลุมประเด็นอะไรบ้าง เราก็อาจจะใช้มันเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆได้ว่าเอ๊ะมันจะส่งผลต่อเรื่องอะไรบ้างนะครับทั้งบวกและลบเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งครับของการใช้ประโยชน์จาก เอส ดี จี นะครับการมีความรู้ผลกระทบของเรื่องหนึ่งจะกระทบอะไรต่อไปบ้างเนี่ย มันก็จะมีประโยชน์มากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการศึกษาไม่ว่าจะเป็นในการทำงานในอนาคตของเรานะครับดังนั้นก็ลองฝึกใช้กรอบ เอส ดี จี มองสถานการณ์สังคมเอาไว้แล้วกันเนาะน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ